และอย่างยืนไม่สามารถใช้งานได้ในปัจจุบันนะครับกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ จึงมีความฝั่งทะเลระยะที่ 1 พื้นที่ชายฝั่งทะเลบริเวณเกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่
การและผังเมืองนะครับ มีความจำเป็นที่จะต้องทำการศึกษาสำรวจและออกแบบรายละเอียด โครงการดังกล่าว เพื่อแก้ไขปัญหาให้ได้อย่าง
จัดบนเกาะก่อนนะคะ เพราะว่าบนเกาะเนี่ยเขาเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักเนื่องจากว่าถ้ามีการก่อสร้าง
มีการก่อสร้างโครงการดังกล่าวนะครับ ซึ่งมีสภาพชำรุดทรุดโทรมตามการ
ค่ะก็กราบสวัสดีนะคะขออนุญาตแนะนำตัวดิฉันนางจันทิมาศรีราชัยนะคะตำแหน่งผู้
ขอให้การประชุมในวันนี้ ดำเนินการประชุมไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุวัตถุประสงค์
เสียหายเกิดขึ้นแล้วเพราะสร้างมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับพอ 10 ปีอะไรเกิดขึ้น ความเสื่อมโทรมของวัสดุ ที่มันเป็นลักษณะของ
สูงอยู่ที่ประมาณ 0 ถึง 0.5 เมตร แล้วก็มีคาบคลื่นอยู่ที่ 2 ถึง 3 วินาที
เที่ยวในระดับนานาชาตินะคะ ที่มาเมืองไทยเมื่อไหร่เราก็จะต้องไปท่องเที่ยวที่เกาะพีพีนะคะ ดังนั้นนะคะด้วยภาพลักษณ์เตรียมตัวในการรับมือนะคะ ถ้ามีการก่อสร้างเกิดขึ้นก็อาจจะต้องมีการกีดขวางการใช้ประโยชน์ในพื้นที่บ้างนะคะข้อเสนอแนะนะคะ สำหรับรูปแบบที่ได้นำเรียนไปเบื้องต้นนะคะว่าเราได้นำเสนอไม่ว่าจะเป็นนะคะเพื่อที่ให้ทุกท่านได้รับทราบว่าหากเรามีการก่อสร้างในรูปแบบนะคะที่
สร้างเนี่ยครับเพราะว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องการจะหาประมาณหรือว่าการก่อสร้างซึ่ง จะดูว่าหน่วยงานไหน
เท่าไหร่ได้นะครับเพื่อเป็นฐานข้อมูลอย่างน้อยผมก็ได้ประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ตอนนี้แผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อย
ยาวกว่านั้นเนาะอาจจะต้องให้คิดเผื่อไว้เลยว่า ถ้าเกิดสร้างเสร็จแล้วเนี่ย แล้วกระแสน้ำมัน
ทางลาดนะทางลาดผู้พิการหรือว่าทางลาดกรณีที่ต้องส่งต่อผู้ป่วยในภาวะฉุก
สองเรื่องก็คือเรื่องแรกก็คือว่า ด้วยการทำเป็นเขื่อนตัวนี้มันมีทางลาดแต่ผมยังไม่เห็นในเรื่องของไฟ
บาร์สำหรับนั่งใช่ไหมคะ ได้อะไรเงี้ยพักผ่อนหย่อนใจมีคุณปรับภูมิทัศน์สักนิดไหมคะเพื่ออย่างน้อยพอขึ้น
อยู่ในระหว่างการศึกษาการศึกษายังไม่จบเมื่อการศึกษาจบเราจะส่งมอบงานให้กรมโยธากรมโยธาอาจจะไปบรรจุเข้าแผนต่อไปครับ